ติดตามชมการถ่ายทอดสดต่อในคู่ที่สอง ศึกเจ้ามวยไทยคู่สองวันนี้เป็นมวยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ ฝ่ายแดง ในน้ำเงินครับกล้องจับอยู่น้ำเงินขวัญใจศิษย์ผู้พันตึงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ฝ่ายแดงก็คือพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีนี่ครับกล้องจับอยู่เห็นพร้อมๆกันนะครับทั้งฝ่ายแดงแล้วก็ฝ่ายน้ำเงิน แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกให้นักชกเข็มละห้าร้อยนอกจากการใช้แม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินมอบรางวัลพิเศษ หนึ่งหมื่น บาท จระเข้พันหางมอบ สามหมื่น บาทครับ เบนด้าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดนักชกคู่เอกคนละ สองพัน นะครับ วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบเอกชัยศรีวิชัยยี่สิบเก้าแอดคาราบาวสามสิบเอ็ดยุญาติเยอะสองพฤศจิกาสุรชัยสมบัติเจริญสามนกพรปนาโรจนาสารคามนภาลัยซีฟู้ดเพชรเกษมหกสิบสามเปิดบริการสิบนาฬิกาเป็นต้นไปบริการขนมจีบซาลาเปาครบชุดพร้อมอาหารทะเลสดๆบรรยากาศร่มรื่นเนื้อที่หกไร่ทุกคืนพบตลกคืนละสองคณะพร้อมนักร้องหนุ่มสาวเกือบร้อยชีวิตนักร้องรับเชิญยี่สิบเก้าพรศักดิ์สองแสงมาพร้อมคุณจตุพล ชัยมงคลมีโชว์ไม่มีชาร์จครับบริหารงานโดยเฮียเบิ้ม นักมวยคนใดที่ขึ้นชกหลังชกได้อึดอึดที่สุดทุกเสาครับไม่ว่าแพ้ชนะน้ำมันเครื่องคาสตอนเทอร์โบพลัสพันอึดเพื่อรถกระบะมอบรางวัลทันที ห้าพัน บาทพร้อมทั้งพลาสติกอัดลมรูปกระสอบทรายหนึ่งใบพยาราชสเปรย์สำหรับท่านชายหาซื้อได้ที่แผนกยาตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปและมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ วันที่เก้าพฤศจิกายนกรุงธนลีลาศจัดงานครบรอบสิบปีขอเชิญชมรายการลีลาศคู่พิเศษจากฟลอร์บุญเลิศลีลาศและรับของสมนาคุณจากทางร้านทุกโต๊ะที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ในย่านฝั่งธนครับ แล้วก็ผู้ที่ขึ้นมอบมาลัยในคู่นี้ก็คือพันเอกจักริดพงษ์ภมรครับหัวหน้ากองบัญชาการตอนกอง บัญชาการกองทัพบกนะครับ ก็ท่านพันเอกจักริดจะเป็นผู้ที่ขึ้นไปมอบเพื่อเป็นกำลังใจให้นักชกในคู่นี้ ขอเชิญนักกอล์ฟร่วมการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบิ๊กแมตช์ บิ๊กเบนซ์ ที ที ซี สองพัน เพื่อมีสิทธิ์ไปชิงชนะเลิศบิ๊กแชมป์ที่สนามสปริงซิตี้คุนหมิงประเทศจีนถ้าโชคดีนะครับ ก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของเบนซ์ อี สองสี่ศูนย์ รีบสมัครแข่งขันวันนี้ที่สนามกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์ครามอินทรากอล์ฟคลับครับนี่ครับท่านพันเอกจักริดพงษ์ภมรครับหัวหน้ากองบัญชาการตอนกองบัญชาการกองทัพบกนะครับ สนใจสมัครที่สนามกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์คครับ เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าสาม ศูนย์หกศูนย์ สามารถเข้าแข่งขันตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมประวัติคู่มวยระหว่างพิชิตศึกกับขวัญใจเชิญคุณพัชรีครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีนั้นอยู่ที่มุมแดงนะคะ ชื่อจริงของพิชิตศึกก็คือลอลาดมุ่งงาม เมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ค่ะ เป็นนักมวยที่เกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ชกมวยมาทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบหก ครั้ง แพ้ ยี่สิบเก้า ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกชนะคะแนนนนทชัย เพชรพญาไทที่เวทีลุมพินี ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี ผู้จัดการชื่อ คุณวรากรใจสงนะคะผู้ฝึกสอนก็คือคุณสดชื่นค่ะอาวุธที่ถนัดของพิชิตศึกก็คือหมัดแล้วก็เข่าส่วนมุมน้ำเงินขวัญใจศิษย์ผู้พันตึงหรือจรัญเกลี้ยงกลมน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ค่ะเป็นนักมวยที่เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะชกมวยมาทั้งหมดเก้าสิบครั้งชนะหกสิบครั้งแพ้ยี่สิบห้าครั้งเสมอห้าครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะน็อกอภิเดชนราตรีกูลที่เวทีท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชปัจจุบันอายุยี่สิบปีค่ะผู้จัดการก็คือพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากลับค่ะ
สำหรับกรรมการเวทีครับประภัยประเทศนะครับ มวยคนนี้ก็เป็นมวยทางภาคตะวันตกคือจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ น้ำเงินเป็นมวยทางใต้ครับจังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าจะดูตามภูมินักมวยนั้น คุณพัชรีบอกแล้วว่าเป็นมวยไฟเตอร์คือเป็นมวยบุก เป็นมวยต่อสู้นะครับต่อสู้ด้วยกันทั้งคู่ก็คงจะสนุกแล้วครับ ผิวคล้ำๆฝ่ายน้ำเงินนักชกจากนครครับ เมืองกาญก็เป็นนักชกที่ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะครับ กำลังวังชามีโอกาสฟิตซ้อมวิ่งขึ้นเขาลงเขาสบาย ทางใต้ คล้ำๆนั่นแหละครับ ทางใต้ขยับเข้าไปเดินเข้าไปแล้วโถมเข้าไปเลยทีเดียว ถ้าจะดูทางกาดนะครับ ทั้งคู่ก็เป็นมวยขวา รูปร่างนั้นน้ำหนักเท่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบความได้เปรียบเสียเปรียบทางส่วนหนาส่วนสูงก็ไล่เลี่ยกันทีเดียวครับ วันนี้ศึกเป็นศึกการกุศล ทางตอน กองบัญชาการกองทัพบกนะครับ มีบรรดาท่านนายทหารชั้นผู้ใหญ่ มาร่วมในพิธี แล้วก็ มาชมการแข่งขัน เป็นจำนวนมากทีเดียว บนเวทีครับคู่นี้ไม่ต้องดูชั้นเชิงแล้วเพราะเป็นมวยบุกแล้วก็พูดถึงประวัติบนเวทีชั่วโมงบินนั้น ฝ่ายแดงร้อยเจ็ดครั้งนี่ไม่ต้องดูแล้วครับไม่ต้องถามชื่อถามแท้น้ำเงินเก้าสิบนี่เจอหน้าต้องว่ากันเลย แล้วก็ลักษณะมวยคล้ายกันครับในมีเข่าด้วยกันทั้งคู่ ขยับทำจะท่าจะเข้า ป่าสลับขาเตะเข้าไปก่อน ประกบใจครับ เริ่มตีแล้วครับทางด้านของมุมน้ำเงินขวัญใจ พิชิตศึกก็ ถูก ตอนนี้ถูกประกบรัดไว้หมดยกที่หนึ่งแถมท้ายสักทีหนึ่งไม่เป็นไรครับ นอกจากจะให้ความสนุกสนานให้ความบันเทิงในเรื่องของศิลปะมวยไทยแล้วนะครับ เรื่องการกุศล ศึกเจ้ามวยไทยก็มีประจำไม่ได้ขาดครับ นี่เป็นภาพช้าของยกแรก ระหว่างพิชิตศึกกับขวัญใจครับ ติดตามชมสดๆยกที่สองต่อ ขยับตามเข้าไปครับมาตรงนี้รัดกุมทีเดียว กาดแน่นครับทางนักชกมุมแดงก็คือพิชิตศึก ท่านที่เป็นแฟนมวยศึกเจ้ามวยไทยก็คงจะนึกออกนะครับพิชิตศึกนี่ชกกับเราสม่ำเสมอทีเดียว และเป็นมวยที่รัดกุมครับ เรียกว่าห้ายก ไม่หยุดครับ ทางด้านขวัญใจเองก็ เป็นนักชกที่ถึงแม้จะชั่วโมงบินจะน้อยกว่าก็ตามแต่ว่าถ้าจะดูเก้าสิบครั้งนี่หมายก็อยู่ในขั้นเรียกว่า ไม่ต้องฝึกซ้อมมากก็กำลังวังชาดีนะครับพอชกกันอยู่ตัวแล้ว หมุนไปยกที่สอง ยังไม่มีการบรรเลงเพลงเข่าที่เป็นอาวุธถนัดของทั้งคู่เข้าไปรวมครับเจอกันไปที่ชายโครง กรรมการประภัยประเทศนะครับเป็นผู้ควบคุมการแข่งขัน พยายามเร่งให้ทั้งคู่เข้าทำกัน ทางด้านของขวัญใจเดินเข้าไปครับเบิ้ลด้วยแข้งขวา ผมก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน เพราะพิชิตศึกนั้น นักมวยรุ่นหลังๆแล้วก็จะนึกว่าจะเป็นบันไดง่ายๆนะครับ ขวัญใจเดินขยับ จะเป็นขวัญใจหรือเปล่า มา ขวานี่วืดครับ พิชิตศึกตอนนี้ยัง ใจเย็นอยู่ ประกบใน ต้องลองกำลังครับไม่ใช่มีแต่เข่าศอกก็มี คนละแข้งครับ นี่ครับเอาศอกขวาค้ำมาแล้วพยายามจะกดออกมาตี ว่า กำลังมาชาดีนี่นี่เป็นการลองพลังไปเรียกว่าลองกำลังภายในครับ เห็นกอดแล้วก็ทำท่าว่าเหมือนจะจับไม่ติดนี่อย่านึกว่า เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ก็ต้องใช้กำลังที่ฟิตซ้อมมาออกมาเต็มที่ทีเดียว หลวมเมื่อไหร่ลำบากครับ เออแข้งขวาจับไม่ได้แทงเข่ากรรมการ ยังเห็นว่าทำได้เอา แยกออกไป ถ้ามวยวงในต้องระมัดระวังเหมือนกันกรรมการเผลอไผลมีสิทธิ์ถูกบึกก็ไปได้เหมือนกัน ขวัญใจเดินตามมาไปด้วยแข้งขวาโดนว่าครับขวาต่อขวา <laughs> ผู้ชมนั้นไม่ได้เจ็บครับแต่ร้องกันไปด้วย นี่แหละครับเป็นการลองกำลังหมดยกที่สอง
ผู้ชมครับก็แม่ยังไม่ค่อยจะออกรสชาติเท่าไหร่แต่ว่ายกที่สามนี่แหละครับน่าจะเป็นยกที่ทำได้ดีทางด้านน้ำเงินนะครับขวัญใจศิษย์ผู้พันตึงนั้นเดิมๆก็คือขวัญใจปอพิทักษ์หรือว่าสอยุพินดาเจ้าของฉายาอนาคอนด้าเลื้อยรัดมรณะนะครับเป็นงูพันดุจากลุ่มน้ำอเมซอนเขาเคยปล้ำรัดนี่ แข็งแรงมากนะครับทางด้านขวัญใจปอพิทักษ์เมื่อสัก สองสาม ปีก่อนในโด่งดังเหลือเกินครับวันนี้ข้ามฟากมาเจอกับพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีจะเป็นอนาคอนด้าหรือว่าจะเจอกับนายพรานอย่างพิชิตศึกนะครับอนาคอนด้าจะรัดได้หรือเปล่าผมว่ายกนี้นะครับยกที่สามเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเริ่มจับตาดูแล้วครับว่าขวัญใจศิษย์ผู้พันตึงจะใช้วิญญาณของอนาคอนด้างูพันมรณะจากอเมซอนได้ขนาดไหนเชิญครับคุณอดุลเดชครับ
เริ่มยกที่สามครับ ต้องดูกันต่อครับ มวยเข่าในนั้นต้องมีพละกำลังที่ดีรัดต้องรัดให้แน่น หลวมเป็นลำบากครับเพราะว่าทางฝ่ายแดง พิชิตศึกนั้นเข่าเหมือนกัน ตอนนี้หาจังหวะครับ ได้คนละปีครับ อืม มาดูท่าทาง กรรมการประภัยประเทศต้องคอยไล่ตลอดไม่ให้ใช้เชือก เป็นที่พึ่งพิงครับ ดูชายโครงของพิชิตศึกแดงไปเลย ทั้งคู่ครับ ทางด้านขวัญใจนั้นผิวคล้ำเลยเห็นลำบากหน่อย อืมตีเข้าไปชายโครง ต่างคนต่างโดนนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะมีความอึดอดทนมากกว่ากัน หากันไปที่ชายโครงเต็มๆต่างคนต่างโดนนะครับ มาดู เรียกว่าถ้าแกร่งไม่พอลำบากครับ ถ้าอึดๆอย่างนี้นะครับมีรางวัลห้าพันครับ คู่นี้คงจะมาดูลำหักลำข้อกันด้วยวงในนี่แหละ ข่าวใครจะแทงได้หนักหน่วงได้แม่นยำกว่ากันโอ้โหแต่ดังถึงผู้บรรยายครับเพี้ยหนักทีเดียว อยู่ทางมุมระฆัง กล้องมาจับเห็นชัดๆจะดูสีหน้าของทั้งคู่ครับ ไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าทั้งคู่เอาจริงหมัดขวาเกือบปลายคาง ระหว่างแข่งขันนั้นก็ว่ากันเต็มที่ครับเอาเป็นเอาตาย แต่ลงจากเวทีแล้วเพื่อนกันครับ นี่คือการกีฬา ขวัญใจพยายามเดินไล่กันไปเลยประกบล็อก ตีมันโยนติด ฟังเสียงผู้ชมเชียร์ให้แทนครับ ตามจังหวะการตีเข่า ท่านผู้ชมชมทางบ้านแล้วลองให้คะแนนดูนะครับ ต่างคนต่างตีเข่า อยู่ชายโครงทั้งคู่ครับ พามา พิชิตศึกก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันมาตรงนี้จังหวะนี้เจอไปสอง สองทีซ้อนซ้อน นี่ครับเริ่มรัดใต้ปีกแล้ว เริ่มแล้วครับฉายา ที่เขามีอยู่คือนี่ครับเห็นชัดๆรัดรัดแล้วตีรัดแล้วเหวี่ยง มาโดนเข้าไปบ่อยๆอย่างนี้พิชิตศึกลำบากใจทีเดียว เริ่มรัดได้แล้วนะครับ โอ้แต่ก่อนจะเข้าไปรัดได้ก็เจอดักเข้าไปเต็มชายโครงเหมือนกันหมดยกที่สาม ต้องตีกระฆังถึงสองครั้งครับถึงจะแยกออกจากกัน นี่คือความมันครับ
ก็อย่างที่เรียนไว้ครับพูดเหมือนยังกับนัดกับนักมวยไว้ว่ายกที่สามคอยดูแล้วก็จริงๆครับออกมานี่ลุยกันเลยทีเดียวทางด้านขวัญใจครับอนาคอนด้า งูพันดุจากลุ่มน้ำอเมซอนนี่เดินลัดแล้วก็ลุยครับลุยตีแต่ว่าทางด้านพิชิตศึกเองไม่ธรรมดานะครับวันนี้เตรียมคาถามาปราบอนาคอนด้าเรียกว่า ใครดีใครอยู่กันนะครับคุณอดุลเดชครับยังมีอีกอีกสองยกด้วยกันนี่โอ้โห
ต้องติดตามกันต่อนะครับการดูมวยนั้นก็เหมือนเป็นการทายอนาคตของนักมวย
ครับ ครับ
ใครจะแม่นยำกว่ากัน
แล้วบรรดาแฟนๆในเวทีนี่ก็เป็นประเภทนักอ่านอนาคตเหมือนกัน <laughs> บางครั้งบางทีอ่านผิดก็ยุ่งครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านมีสิทธิ์นะครับเราดูไปแล้วลองให้คะแนนกันดูครับว่าจะเหมือนกรรมการไหมยกที่สี่ครับ ผมเชื่อเลยครับว่านับตั้งแต่วินาทีนี้ไม่หยุดแล้วครับทางด้านของมุมน้ำเงิน พอยกสามนั้นปลายยกรัดได้ดีทีเดียวขวัญใจศิษย์ผู้พันตึง นี่ครับขยับโดนบ้างเอาละครับรัดเขาที่นี่เขารัดเขาบ้างทำยังไง ทำยังไงครับ รัดเขานะไม่ว่าพอเขารัดเขาบ้างทำยังไง การต่อสู้นั้นต้องสามารถทั้งรุกทั้งรับและโอ้โหตัวนี้ตีเข้าไปชายโครงโดนเข้าบ้างครับคนละที นี่เข้าไปเต็มหน้าท้องเลย นี่ถ้ากล้ามเนื้อท้องไม่ดีมีหวังครับคลายของเก่า พิชิตศึกนั้นใครจะมาลูบผมง่ายๆยากเหลือเกิน ทั้งหมดนี้เป็นการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยครับมันมันอย่างนี้ครับมีทุกวันเสาร์ งูพันดุจากลุ่มน้ำเมซอนถูกรัดเข้าบ้างครับ เอาจะว่ายังไงเดินเลย เร็วขึ้นครับทางด้านของขวัญใจ พิชิตศึกก็ตั้ง สอดสอดแล้วดัก มวยคู่นี้นะถ้าใคร หมดเรี่ยวหมดแรงเมื่อไหร่ยุ่งทันที ออกมาปักหลักกันใหม่ ต้องใช้พละกำลังเต็มที่ครับ แม่ล้มลงไปดูดู จังหวะครับหรือว่าดูเทคนิคของแต่ละคน ฝ่ายล้มก็ดีฝ่ายที่ทำลงไปก็ดีแทงเข่าเข้าไปอีก กรรมการประภัยเหนื่อยหน่อย ตอนนี้ตัดกันคนละปีกไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเอาถูกล็อกคอ ปลายยกเร่งเร็วขึ้นกับทางขวัญใจ มาในเวทีนั่งไม่ติดแล้วครับตอนนี้ต้องลุกขึ้นเชียร์แล้ว และนี่คือศึกเจ้ามวยไทยทางช่องสามครับ โดยบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด บอสบ็อกซิ่งสองพันครับ โอ้โหตอนนี้ ทางด้านพิชิตศึก โดนเข้าไปหลายดอกหน่อย เดินต่อขวัญใจเข้า ถูกดักไว้ก่อน แหมอย่างนี้บ่อยๆไม่ดีครับ ประกบไม่แน่น เรียกว่าสองจังหวะครับ กรรมการเตือน ให้ตัดขา โอ้โหเข้าไปกว่าจะได้ลูกเสือก็ต้องเจ็บตัวหน่อย เข้าทำเสือเจอดักไว้ นี่คือความมันของศึกเจ้ามวยไทยครับท่านผู้ชม ต่างคนต่าง หาจังหวะครับ ทางด้านพิชิตเป็นแบบตั้งรับก็จริงแต่ก็ตั้งรับได้ดีๆเหมือนกัน หมดยกที่สี่
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือภาพช้าครับโอ้โหทั้งคู่นั้น แลกกันแบบสุดๆทีเดียวครับ พิชิตศึกนั้นก็ไม่เบานะครับขวัญใจก็ไม่เบาเหมือนกันครับสนุกเหลือเกินครับวันนี้นี่คือบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งครับบรรดาข้าราชการของสำนักงานเลขานุการกองทัพบกนะครับก็จัดมวยรอบการกุศลวันนี้โดยมีพลโทพิชัยชินโสตครับปลัดบัญชีทหารบกครับเป็นประธานแล้วก็มี พลตรีศิริพงษ์บุญพัฒน์ครับเลขานุการกองทัพบกเป็นประธานจัดการแข่งขันเพื่อหารายได้มอบเป็นทุนสวัสดิการข้าราชการลูกจ้างและครอบครัวในสังกัดสำนักงานเลขานุการกองทัพบกและเป็นทุนในการประกอบกิจการสาธารณประโยชน์อื่นๆนะครับ
ติดตามสามนาทีสุดท้ายครับ ออกแดงหรือน้ำเงินทั้งคู่ ต้องเจ็บได้กันทั้งคู่แต่ว่าเป็นการเจ็บที่ถูกต้องตามกติกาครับ มวยไทยถือเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์นะครับ เก่งจริงๆก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งตัวได้เหมือนกัน นักมวยฝีมือดีๆค่าตัวเป็นแสนครับ ยกสุดท้ายแล้วทางด้านของขวัญใจตอนนี้ต้องเร่งประกบครับ รัดไทยแน่นแล้วตี กรรมการทำหน้าที่หนักหน่อยครับเพราะว่าดูแล้ว ใกล้เคียงกันเหลือเกิน ท่านผู้ชมทางบ้านเป็นไงครับดูแล้วตัดสินด้วยตัวท่านเองลองให้คะแนนกันดูนะครับ ยกละสิบคะแนนครับผู้ที่มีภาษีดีกว่า เป็นการดูในภาพรวมของแต่ละยก ต่างคนต่างแลกไม่หยุดแล้ว และดูดูแล้วทั้งคู่กันก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่าจะ ชนะหรือแพ้นะครับ ต้องเร่งจนกว่าจะนาทีสุดท้ายครับ มวยอย่างนี้สนุกครับ ลุ้นกันทุกยก จนถึงยกสุดท้าย ศึกเจ้ามวยไทยครับไม่ใช่ชมอย่างนี้ประจำ เรียกว่าเข้าไปกลางยกที่ห้าเรียงดูไม่ออกว่าจะอยู่ที่ไหน เป็นการชิงไหวชิงพริบกันในยกสุดท้ายขวัญใจพยายามเดินเข้าไป ขยับหลอกล่อจะเจาะ เจาะเข้ามาได้หรือเปล่ามาหาข้างดักไว้เอาครับดักมันก็โดนเข้ามาเหมือนกัน ว่าโดดโผลเข้าลอยเลย มาตีทางมุมน้ำเงินบ้าง ทุกวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมครับอยากจะชมมวยสนุกอย่างนี้เปิดช่องสามครับ ดูการแข่งขันศึกเจ้ามวยไทยห้าโมงครึ่ง หรือว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบโอ้โหลูกนี้เหวี่ยงล้มลงไป แหม เจอเข้าไปอย่างนี้อ้าวไม่ว่ากันครับลุกขึ้นมาใหม่ บางทีบางครั้งเนี่ยอาการที่แสดงออกก็ บ่งบอกเหมือนกันครับ รัดใต้ปีกนั่นเลยเอาคางค้ำแล้วตีตี มาผู้ที่ถูกรัดเอาจะหลุดโอ้ยกว่าจะหลุดได้ก็ถูกไปหลายทีทีเดียว อีกประมาณ สามสิบวินาที ยังคงเดินครับ พี่เลี้ยงทางฝันบอกเดินเข้าไปตีให้หนักๆสามสิบนาทีทองตี ว่าตีได้งามงามทีเดียว กรรมการต้องทำหน้าที่กันอย่างหนักครับสามท่าน มีกรรมการธีรศักดิ์แสงจำรัดธนพัฒน์เสือแก้วและพิสุรพงศ์อินทรมาศครับ สามสิบนาทีวินาทีหมดพอดีครับ ดูท่านผู้ชมดูครับความมั่นใจของทั้งคู่นี่น้ำเงินก็มั่นใจ แดงเองก็มั่นใจ แต่จะออกที่ใครกรรมการสามท่านครับ ธีรศักดิ์แสงจำรัดธนพัฒน์เสือแก้วและพิสุรพงศ์อินทมาศ ประภัยประเทศครับ ดูคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับไปกับไปกับไปฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างเฉียดฉิวทีเดียว
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี